ถ้าจะเข่นฆ่าเอง มันก็เป็นบาป แล้วก็ชื่อเสียงก็เสียหายสร้างมาก็จะเกิดชื่อเสียงที่สร้างมาถ้าเกิดไปฆ่าคนเนี่ย ไอ้ชื่อเสียงมันหายเป็นชื่อเสียไม่ได้ก็เลยคิดการวางแผนทำอย่างไร ถึงจะกำจัดอหิงสกะ ก็เลยวันหนึ่งก็เรียกอหิงสกะเข้าไปไปพูดไปคุยบอกนี่อหิงสกะตั้งแต่เราเปิดสำนักมามีเคล็ดวิชาอยู่วิชาหนึ่งซึ่งสุดยอดของวิชาไม่เคยสอนใคร เหตุที่ไม่สอนใครก็เพราะบุคคลต่างๆไม่มีบุญญาบารมีไม่มีวาสนาไม่มีความรู้พอที่จะเรียนก็เห็นมีแต่เธอเท่านั้น เธอจะเรียนหรือไม่อหิงสกะก็ปรารถนาต้องการอยากจะศึกษาอยู่แล้วต้องการจะเรียน แต่การจะเรียนนี่มันต้องมีของ ที่จะเอามาบูชาครูหนักหน่อยนะ อะไรจะเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของเป็นทรัพย์สมบัติพ่อผมแม่ผมมี บอกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเงินเป็นทอง การที่จะเรียนวิชาเคล็ดวิชานี้จะต้องเอานิ้วมือมนุษย์ จำนวน หนึ่งพัน นิ้ว เอามาเป็นเครื่องบูชาธรรม โอ้แล้วผมจะทำอย่างไร ก็ต้องไปฆ่าแล้วก็เอานิ้วมารวบรัดตัดใจความท่านสาธุชน ในที่สุดอาจารย์ยื่นคำขาดเลย บอกถ้าเธอไม่ทำเธอก็กลับไปแล้วเธออย่าบอกใครๆว่าเธอเคยมาเรียนอยู่ในสำนักของเราแม้เราเองก็จะไม่บอกใครๆว่าเราเคยรับเธอมาเป็นลูกศิษย์ เมื่อโดนยื่นคำขาดในที่สุดอหิงสกะก็จำยอมพร้อมที่จะเข่นฆ่าฟาดฟันผู้คนเพื่อเอานิ้วมือมาเป็นเครื่องบูชา อาเคล็ดวิชาเท่านั้น ท่านสาธุชนเรื่องนี้มองเห็นอะไร เราจะมองเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ระวังเขาจะเป่าหูเป็นผู้น้อยก็ระวังเขาจะปั่นหัวเอา ในที่สุดอหิงสกะก็ต้องก่อกรรมทำความชั่วตัดนิ้วมือคนมาร้อยเป็นพวงมาลัย ได้เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้ว เช้าก็วันหนึ่งพระศาสดาทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยของอหิงสกะไปคล้องอยู่ในข่ายแห่งพระญาณ พระองค์จึงเสด็จไปโปรด ในขณะเดียวกันอหิงสกะก็ต้องการอยากจะเข่นฆ่าและฟาดฟันเพื่อจะได้นิ้วหนึ่งนิ้วก็ไล่ฟันพระพุทธเจ้าเราวิ่งอย่างไรก็ไม่ทันพระพุทธเจ้าก็ทรงพระดำเนินไปปกติอหิงสกะก็เลยตะโกนบอกหยุดก่อนสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พุทธองค์บอกว่าเราหยุดแล้วอหิงสกะก็สงสัยว่าสมณะรูปนี้แปลกจังขณะที่กำลังเดินอยู่ทำไมยังบอกว่าหยุดแล้วก็เลยถามว่าท่านโกหกเป็นสมณะทำไมท่านเดินอยู่ทำไมท่านบอกว่าหยุดแล้ว ก็บอกเราหยุดจากการฆ่าเราหยุดจากการเบียดเบียนเราหยุดจากการทำลายชีวิตเราหยุดแล้วแต่เธอสิยังไม่หยุดเธอยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสามกำเนิดสี่ในวิถีเจ็ดอีกต่อไป เมื่อได้ฟังพระวาจาที่คลุกเคล้าด้วยเมตตา เข้าไปชโลมในหัวใจของโจรองคุริมานได้สำนึกก็คุกเข่าลงกราบพระศาสดาแล้วก็ขอบรรพชาในพระศาสนา ติดตามพระศาสดามายัง วัดเชตวัน นี่ท่านสาธุชนเรื่องราว เกิดขึ้นกล่าวโดยสรุปตรงนี้ว่า เราได้เคล็ดอะไร เรื่องจบตรงนี้หนึ่งหยุดไง เราต้องต้องหยุด ใครที่เคยก่อกรรมทำความชั่วเคยประพฤติตัวไม่เหมาะไม่ควรหยุดเหมือนอหิงสกะหยุดไง เคยประพฤติแต่ในเรื่องของอบายหายนะทำตัวเป็นเสือเจ้าชู้ตัวเก่งนักเลงสุราตัวยงนักเลงหลงการพนันตัวลือไปนับถือคนชั่วเป็นมิตรหยุดซะ อย่าขืนก้าวล่วงต่อไปชีวิตจะมีแต่ความเสื่อม และสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำลายออกไปอย่าอิจฉาอย่าริษยาซึ่งกันและกัน เหมือนลูกศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมก ซึ่งมีความอิจฉาริษยา อรติโลกนาสิกาความอิจฉาริษยาอย่างโลกาให้พินาศผู้คนเป็นร้อยเป็นพันต้องสิ้นใจต้องตายไปเพราะความอิจฉาริษยา เพราะฉะนั้นก็ขอฝากท่านสาธุชนว่าเคล็ดในเรื่องนี้หนึ่ง เราอย่าอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันสองอะไรเป็นเรื่องไม่ดีหยุดซะอย่าเดินต่อไป อหิงสกะฆ่าคนมาเป็นพันเขายังกลับตัวได้ ฉะนั้นเราเองไม่ได้ก่อกรรมทำความชั่วใครรู้ตัวว่าผิดพลาดจงกลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วเป็นดี ชีวิตของเราจะมีที่พึ่งมีความสดใสไปในภายภาคหน้า อหิงสกะได้กล่าวก่อนที่จะเข้าสู่ปรินิพพานว่า โยจะปุเพปมัชชิตวาปัจฉาโสนัปปมัชชติโสอิมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันทิมา บุคคลที่เคยทำชั่วด้วยความประมาทมาก่อนภายหลังไม่กระทำด้วยความไม่ประมาทบุคคลเช่นนี้แหละ ย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากหมอกฉะนั้น ฉะนั้นก็ขอท่านสาธุชนผู้รับชมรับฟังรายการพุทธธรรมนำสุขนำไปพินิจพิจารณา ญาติโยมท่านใดมีความปรารถนา ต้องการอยากจะได้ วี ซี ดี นะม้วนต่างๆซึ่งอาตมาได้กล่าวมา มีอยู่มากมายหลายม้วนก็ติดต่อไปยังวัดพุทธิชิโนฮิล ซึ่งก็มีหมายเลขโทรศัพท์มีที่อยู่ที่หน้าจอทีวีนะโยมสามารถโทรศัพท์ติดต่อหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของวัดไปดูรายละเอียดต่างๆก็ได้นะสำหรับวันนี้อาตมาพระครูธรรมธรสุรสิทธิ์สุทธจิตโตก็ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านที่ได้ตั้งใจรับชมรับฟังมาและท้ายสุดนี้ขอความผาสุกความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่สาธุชนผู้รับชมรับฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน